ผู้การตำรวจเมืองเจ้าแม่ เป็นประธานพิธีประดับยศให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด ที่ห้องประชุมหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พลตำรวจตรีนฤชิต เนียวกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วย พันตำรวจเอกธเนศ ชาวนาทุ่ง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้ร่วมกันประดับยศให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งว่าที่ยศตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรตามคำสั่งตำรวจภูธรภาคห้าที่ สี่สามแปดทับสองห้าหกสาม จำนวน ห้าสิบเอ็ด นาย พร้อมกันนี้ ทางผู้บังคับการได้ให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้งวลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน